ครับ สวัสดีนะครับ FC พ่อแม่นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับหลาอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันนี้มาเจอ FC ตัวจริงเสียงจริงครับ ตั้งแต่คลิปแรกครับ ตั้งแต่คลิปแรกจนถึง
ตั้งแต่ไปสมัครกัน
วันนี้ครับ ที่ไปสมัครหลังห้านครับ
รู้ทุกวัน
คุณ ครับ คุณยายชื่อ คุณยายอะไรไม่รู้ครับ
ระเบียบเสาสองหลัง
นั่นคุณยายระเบียบเสาทองหลางนะครับเนาะอยู่บ้าน
อยู่อำเภอหนองบุญมาก
อำเภอหนองบุญมากครับนี่
บ้านหนองตะไก
บ้านหนองตะไคร้เนาะครับเนาะหมู
จังหวัดโคราช
โคราชเราเนี่ยเนาะหมู่ไหนยายหมู่ไหน
หมู่หก
อยู่หมู่6หนองตะไคร้ครับ โอ้ยดีครับติดตาม
ชอบหลายเด้
ครับ
อนาย บอนโจเอ้ยชอบหลาย
ชอบหลายนี่ครับเนี่ยเอา
ดูทุกวันทุกวันเด้อดูทั้งวันยายไปไหนไม่ได้
ยายไปไม่ได้เนาะยายไม่แข็งแรง
ยาย 81 82แล
นั่นยาย81
้ว
82แต่ว่าติดตาม
แต่ว่าดูทุกวัน
ครับดูทุกวันเลยครับทาง YouTube เนาะ
ดูทุกวัน ชอบเด็กคนนี้หลาย
เห็นดี
เขามีของดีนะเด็กจุอันเด้ออย่าลืมอย่าปล่อยเขานะ
นั่นอ๋อยายฝากไปถึงบอสโจ
ฝากไปถึงบอนโจ
ครับดูแล
ว่าอย่าปล่อยอุ๋งอิงนะอุ๋งอิงเขาเป็นคนมหัศจรรย์
คุณมหาสัจจันนั่นยายดูทุก
ยายดูดู
คลิปเลย
ยายดูทุกคลิปว่าดูนิสัยใจคอยายดูมีคลิปดอกดูให้ด้วยว่า ดวงดีถ้าบอนโจปล่อยอุ๋งอิงไปเมื่อไรตก
หนูนั่นนั่นนั่นอ๋อยายฝากเนาะนี่ FC ตัวจริงฝากไปถึงบอสโจว่า
ยายฝากเลย ถ้าปล่อยอุ๋งอิงไปเมื่อไรบอนโจตก
นั่นเดี๋ยวห้ามปล่อย
ห้ามปล่อย
เดี๋ยวบอสโจกับไปดูแลี
ต้องดูแลเขาดๆนะเด็กคนนี้นะ
ดูแล เดี๋ยวฝาก
มันไม่ใช่เล่นๆเด็กจริงๆเลยยายรู้
ครับครับ เดี๋ยว มาเรียนแถวโคราชเนาะโอ้อยาก
จ้ะ
ถ้ามีโอกาสผมอาจจะ
ถ้ามีโอกาสก็ให้หนามารับฉันไปหมดแล้ว
อาจจะมารับยาย
อยากได้ไปดูจักที่ให้กำลังใจ
ไปดู ครับ ไปให้กำลังใจเนาะครับเนาะ
แต่ยายไม่มีเงินมีทองไปให้มันไล่ดอกยายอยากรักแต่ความจริงใจ
ครับไปให้กำลังใจเนาะยายเนาะ โอเคครับ
ให้พรเขาเฉยๆว่าให้เขามีความสุขให้เขาเจริญไปก็บอนโจ
โอเคครับ ครับโอ
ถ้าบอน้โจ
ยอย่างนี้ครับนี่
เขาดูแลเขาดีนะ
ครับ
อุปสัมปทาเขาดีบอนโจจะรวยมาก
นั่นคุณยายหายพรนะเด้อบอสโจฝากไปถึงบอสโจ
ถ้าบอนโจดูเขาไม่ดีปล่อยปละละเลยนั่นไม่ได้นะจะบอกให้
โอ้นั่นคุณยายบอกเลยเอาเดี๋ยวผมจะได้นำคลิปตรงนี้เนาะไป
จ้าจ้า
ถึงบอสโจไปถึงหลาอุ๋งอิงเนาะให้กำลังใจอุ๋งอิงเนาะ
จ้า ให้กำลังใจอุ๋งอิงยายชอบ
ครับ หมอนอิงก็ติดตามยายติดตามตลอด <laughs> 3 คน
หมอนจริงกับหมอนโจ3คนเด้อ แต่ว่าหมู่อื่นยายไม่รู้จักคนดอก
เด็ก เนาะยายเนาะดูจนขอบตาดำแล้วยายเนาะ
จ้า <laughs> ยายชอบ
ยายติดตามก่อนนะให้กำลังใจนะยายเนาะ
จ้ายายมาหา
เดี๋ยวผมมีโอกาสเนาะผมทำมาเรียนแถวโคราชเนาะผมจะแวะไปรับยายเนาะรับยายไปหาอุ๋งอิงสักครั้งหนึ่งเนาะยายเนาะ
จ้า จ้าอยากมาสู่ไปได้ถ้ามีคนมารับ
โอ้ไปได้มีคนมารับเอาครับโอ้ดีมันดีนะครับจะได้เอาคลิปนี้
จ้า ไปได้แต่ว่า ยายไม่มีรถพาคนมีคนพาไป ยายอยากไปเกณฑ์มาบางเล่นโนนสูง
โอ
แต่ว่ายายไม่มีรถไม่มีคนพาไป
้ โอ้
ยายก็สะโพกหักบอกเขาด้วยสะโพกหักขาหัก
สะโพกไม่ค่อยดีเนาะเนาะ
ขาหักไปไหนแต่ว่าไปได้
แต่ว่าไปได้เนาะครับเนาะโอเค
จ้านั่งรถไปได้
เดี๋ยวผมจะรับอาสาเนาะ
แต่ว่าไปเองไม่ได
พาไปถึงบอสโจครั้บครับครับรับอาสาว่าจะพายาย
จะให้พรอุ๋งอิงกับบอนโจไปแล้วนะถ้าใครได้รับพรฉันนี่ จะบอกให้ซะ
ครับเอาอย่างงี้ยายเดี๋ยว บอสถ้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นแถวโชคชัยเนาะ
จ้า
เดี๋ยวผมจะไปรับยายเด้อจะรับยายไปพบบอสโจ
จ้า
แล้วก็ลาอุ๋งอิงสักทีเนาะยายเนาะ
จ้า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 ดี
โอ้ผมจะไปให้กำลังใจหน้าฮ้านเนาะอ้าวโอเคครับอันนี้โอ้ยขอบคุณมากๆนะยายเด้อครับแข็งแรงแข็งแรงโอเคครับเดี๋ยว
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ ให้วงให้ดีเจริญรุ่งเรื่องไปเด้
พาไปดู ครับเอานั่นให้พร
อ ทำหน่อยให้ได้หลายทำหลายให้ได้มากๆให้มีความสุขความเจริญนะ
เอานั่นโอ้ยสาธุสาธุ ครับเอาขอบคุณ
ฝากไว้อย่าลืมลุงอิงนะ
ครับเอา
ยายคิดถึงเด้อลูกเด้อ
นานเอาฝากไปถึงบอสโจเราอิงเดี๋ยวจะรับยายไปหานะครับหน้าเวทีหน้าฮ้านสักครั้งเนาะครับเนาะยายเนาะ
จ้ามีอาหารตรงหลังเมซี่ก็ได้ดอก
<laughs> หลังเวทีเนาะยายเนาะ โอเคเอาขอบคุณมากยายมากครับสวัสดีครับสวัสดีคร
ค่ะขอบคุณค่ะโชคัดีนะคะ
บ โชคดีครับครับ
อ้าวจบ
ครับ